5 บิ๊กดีลพรีเมียร์ลีก หลังตลาดรอบใหม่เปิด วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ
สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมซัมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ
มิลอส เคอร์เคส นอกจากฟลอเรียน เวิร์ตซ์ที่เตรียมย้ายมาเปิดตัวในสัปดาห์นี้ ยังมีเคอร์เคสอีกรายที่ตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลอย่างหนักตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา ก่อนที่ล่าสุดเอเย่นต์ของนักเตะจะออกมายืนยันว่า ดีลระหว่างทั้งสองฝ่ายใกล้จะเสร็จสิ้นอย่างเป็นทางการแล้ว อูโก เอกิติเก้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกยกเป็นเต็งคว้าหัวหอกจากแฟรงก์เฟิร์ต หลังพร้อมทุ่มเงินที่ทีมดังจากบุนเดสลีกาต้องการ และแทบจะไม่มีคู่แข่งในดีลนี้ แถมตัวนักเตะเองยังมีใจอยากย้ายมาเล่นให้กับผีแดงเช่นเดียวกับมาเทอุส คุนญ่าที่ย้ายมาก่อนหน้านี้แล้ว อเลฮันโด กานาโช ปีกทีมชาติอาร์เจนตินา ตกเป็นข่าวการย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง โดยมีข่าวเชื่อมโยงกับทั้งเชลซีและนาโปลี ที่น่าจะเป็นตัวเต็งที่จะได้ลายเซ็นนักเตะไปร่วมทีม และมีโอกาสสูงที่จะได้ย้ายออกจากปีศาจแดงในเร็วๆนี้ แจ็ค กรีลิช กรีลิชถูกตัดชื่อออกจากทีมชุดเดินทางไปลุยชิงแชมป์สโมสรโลก ทำให้เชื่อว่าเขาเตรียมหมดอนาคตกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่อนข้างแน่นอนแล้ว ส่งผลให้เจ้าตัวตกเป็นเป้าหมายของหลายทีม โดยเฉพาะนาโปลีที่พร้อมทุ่มเงิน 45 ล้านปอนด์พร้อมกระชากตัวไปเสริมทัพ วิกตอร์ โยเคเลส อนาคตของดาวยิงชาวสวีดิช ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถาม หลังจากมีหลายสโมสรรุมตามแย่งตัวทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอล หลังจากทั้งสองสโมสรยังคงเจรจาค่าตัวนักเตะไม่ลงตัว อย่างไรก็ตามเชื่อว่า หลังจากตลาดรอบใหม่เปิด ตัวอนาคตของโยเคเลสคงจะมีความชัดเจนมากขึ้นว่าจะไปที่ไหน
พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับคนที่กดแล้วก็ขอบคุณครับ